คือถ้ามันเหลืองเยอะ แล้วถ้ามันเหลืองนานก็จะมีผลกระทบกับข้าวเราอาจจะออกคารวงหรือออกคาคอหรืออะไรประมาณเนี้ย
คือข้าวชะงัก
ใช่ชะงัก
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับข้าวกระทบร้อนกระทบหนาวค่ะ ซึ่งอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะ ข้าวมีผลกระทบยังไง เราไปรับชมกันเลยค่ะ
อันนี้ข้าว เริ่มตั้งท้องแล้วนะครับ แล้วก็มีปัญหาโดนลมหนาวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ใส่ปุ๋ยรับท้องไปเมื่อวันที่2ตอนนี้ข้าวก็ยังไม่กินปุ๋ยนะครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยได้2วัน
เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ
อากาศเปลี่ยนแปลงก็จะมีปัญหานะครับ ถ้าข้าวเราเริ่มตั้งท้องเนี่ย ถ้าข้าวใหญ่โดนลมโยก โดนลมอากาศเย็นกระทันหัน ก็จะมีอาการเหลืองนิดหน่อยนะครับ
ประมาณนี้เลย
ใช่ก็จะมีอาการเหลืองแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มเขียวขึ้นมาตอนเมื่ออากาศร้อน ตอนนี้อากาศร้อนมาแล้ว เดี๋ยวก็จะเขียวนะครับ แล้วก็จะได้รับปุ๋ยจากที่เราใส่ไปเมื่อ2วัน
เพราะว่าหลายๆคนก็สงสัยไงลุงว่า
ใช่ว่าข้าวเป็นอะไรเหลือง
ข้าวเป็นอะไรเหลืองก็มีแบบคอมเมนต์มาหลายคน
ครับ ถ้าลมเย็นวูบสมมุติวันนี้ร้อนพรุ่งนี้อากาศเย็นลด 5-6 องศาเนี่ย คือข้าวเหลืองแน่นอน แต่จะเหลืองช้านะครับ แต่ถ้าลมโยกด้วยอากาศเย็นด้วย ช้าลมมาเช้าเย็นเหลืองเลยครับ เขาจะโดนลมโยก แล้วก็เขาจะเหลืองไวมาก เหลืองแบบข้าวสุกเลย อันนั้นจะเหลืองเยอะจัดถ้าข้าวแบบเราใกล้ๆจะออกนะครับ จะมีปัญหาเยอะตรงนี้
ค่ะ อันนี้มีผลกระทบหรืออันตรายอะไรไหมลุง
ก็คือถ้ามันเหลืองเยอะ แล้วถ้ามันเหลืองนานก็จะมีผลกระทบกับข้าวเราอาจจะออกคารวงหรือออกคาคอหรืออะไรประมาณเนี้ย
คือข้าวชะงัก
ใช่ชะงักการเจริญเติบโต
อ๋อ
คือ ระยะข้าวใครที่เริ่มตั้งท้องหรือใกล้ออกเนี่ยมันตรวจสอบสภาพอากาศนิดนึง ถ้าเกิดจะมีอากาศเย็นลงมาเนี่ย
ค่ะ
อีกกี่วันให้ฉีดซิงค์ป้องกันไว้เลย
ฉีดป้องกันไว้ก่อน
ใช่ฉีดป้องกันไว้แล้วเราจะได้ไม่มีผลกระทบเยอะนะครับ
ฉีดฮอร์โมนบำรุงเนาะ
ใช่
แล้วก็ซิงค์ป้องกันไว้นะคะทุกคน
ครับ แล้วก็จะกระทบไม่เยอะกระทบแค่วันสองวันก็จะหาย แต่คนที่ไม่ได้ป้องกันแล้วก็ไม่ได้เนี่ย จะโดนเยอะบางทีจะเหลืองหมดเลย แล้วจะฟื้นช้า
คือมันกระทบก็คือทำให้ข้าวเราเก็บเกี่ยวช้าไปอีก
ชะงัก ช้าออกไปครับ จาก100 วันเป็น110
อ๋อ
อายุเขาจะยืดออกไปครับ
อันนี้
คือเขาหยุดการเจริญเติบโต
ไปช่วงหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ฝ่าเขาจะฟื้นขึ้นมาก็คือต้องรออากาศ ถ้าอากาศหนาวเป็น7 วันเขาก็จะเหลืองอยู่งั้นนะครับ แล้วอีกถ้าอากาศร้อนขึ้นมาก็อีก7 วันฝ่าเขาจะฟื้นตัว
ก็คือที่เขาเรียกว่ากระทบหนาวกระทบร้อนนะคะ
อันนี้ก็คือปัญหา ใช่ใช่อากาศเปลี่ยนแปลงครับ
ข้าว ใช่ข้าวก็จะมีผลกระทบ ก็คือไม่สบายนั่นแหละ
ใช่
ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะคะ ท่านใดมีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ หาทางออกร่วมกันค่ะ เพื่อจะได้ผลผลิตกลับคืนมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปดีๆถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ